ในโลกคริปโตเนี่ยนะครับ แค่คนคนเดียวขยับตัวทีหนึ่งเนี่ย โอ้โห ตลาดก็สั่นสะเทือนได้แล้ว แล้วตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่คนคนนี้เลยครับ Arthur Hayes พร้อมกับคำถามใหญ่ที่ว่า หรือว่าเขากำลังจะเทขายทุกอย่างทิ้ง นี่แหละครับคำถามที่ตอนนี้คุยกันให้แซดเลยก็คือ การเคลื่อนไหวล่าสุดของเขาเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการเทขายครั้งใหญ่จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่การปรับพอร์ตตามกลยุทธ์เฉยๆ ในตอนนี้เราจะมาลองไล่เลียงกันดูนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องมาดูกันก่อนว่าทำไมทุกการขยับตัวของชายคนนี้ ถึงได้สร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลขนาดนี้ เขาเป็นใครกันแน่ในโลกคริปโต Arthur Hayes ต้องบอกว่าชื่อนี้ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับในวงการ เขาคือหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX เป็นนักวิเคราะห์ตลาดที่คนให้ความเชื่อถือมากๆ แถมยังเป็นนักเขียนที่บทความของเขามีคนติดตามอ่านเพียบ ที่สำคัญเลยคือเขาขึ้นชื่อเรื่องการคาดการณ์ตลาดที่แบบว่ากล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ชอบสวนกระแสซะด้วยสิ นั่นแหละครับที่ทำให้ทุกคำพูดทุกการกระทำของเขา มันมีน้ำหนักมากจริง ๆ แล้วมันมีคำพูดหนึ่งของเขาครับ ที่ผมว่ามันสะท้อนตัวตนของเขาได้ชัดเจนสุดๆเลย เขาบอกว่า ตลาดคือเครื่องจักรที่สวยงาม ที่คอยมองหาจุดอ่อน หน้าที่ของคุณคือการอยู่ฝั่งที่ถูกต้องของการไล่ล่าครั้งนั้น โห แค่ฟังก็รู้สึกได้เลยใช่ไหมครับว่า มุมมองของเขาเนี่ยมันทั้งเฉียบคม แล้วก็แฝงไปด้วยสัญชาตญาณของนักล่าในตลาดการเงินจริง โอเคครับมาเริ่มกันที่ฝั่งแรกกันก่อนเลย สมมุติฐานที่ว่าเขากำลังเทขายเนี่ย มันมีมูลมาจากไหน มีหลักฐานอะไรที่ชี้ไปในทางนั้นบ้าง แล้วมันมีหลักฐานอะไรบ้างล่ะ ที่ชี้ไปในทางนั้น คือถ้าให้ลองคิดตามดูนะครับ เหตุผลมันก็มีได้หลายทางเลย อย่างแรกที่เบสิกที่สุดก็อาจจะเป็นการขายทำกำไรธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็ตลาดมันขึ้นมาเยอะแล้วนี่นะ หรือเขาอาจจะมองการไกลไปกว่านั้น คือเห็นสัญญาณว่าเดี๋ยวตลาดมันจะต้องปรับฐานครั้งใหญ่แน่ๆ ไม่ก็อาจจะเป็นการย้ายเงินทุนเฉยๆเอาไปลงในสินทรัพย์ตัวอื่นที่น่าสนใจกว่า หรือเหตุผลสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เขาอาจจะเชื่อว่าจุดพีคสุดของ Ethereum แล้วก็ Altcoins ในรอบนี้ มันใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันอาจจะไม่ได้มีแค่มุมเดียวก็ได้นะครับ แล้วถ้าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ย มันเป็นแค่ข่าวลือล่ะ หรือเราอาจจะกำลังตีความผิดไปเอง มาลองพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่า แล้วถ้ามันไม่ใช่การเทขายล่ะ มันจะเป็นอะไรได้อีก คือในโลกการลงทุนเนี่ยบางทีคำตอบที่ง่ายที่สุด ก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกเสมอไปไงครับ ฝั่งที่มองต่างออกไป เขาก็มีเหตุผลที่น่าฟังเหมือนกันนะ อย่างเช่น นี่อาจจะเป็นแค่การปรับพอร์ตปกติ ไม่ได้จะหนีไปไหน หรืออาจจะเป็นแผนขั้นสูงกว่านั้น คือจงใจสร้าง FUD หรือที่เรียกว่าการสร้างความกลัว ความไม่แน่นอน ความสงสัยในตลาด เพื่อสร้างความได้เปรียบบางอย่าง หรือบางที เรื่องทั้งหมดอาจจะง่ายกว่านั้นอีก คือตลาดแค่ตีความการกระทำของเขาผิดไปเองก็ได้ และนี่แหละครับ คือใจกลางของความขัดแย้งเลย การกระทำแค่หนึ่งอย่าง แต่ถูกตีความไปได้สองขั้ว ฝั่งหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องของความกลัว ต้องรีบขายทำกำไรก่อนตลาดจะลง แต่อีกฝั่งกลับมองว่าเป็นกลยุทธ์ อาจจะเป็นแค่การปรับพอร์ต หรือกระทั่งเป็นการปั่นข่าว มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าในโลกคริปโตเนี่ยเรื่องเล่าหรือมุมมองมันสำคัญแทบไม่ต่างจากความจริงเลย แล้วคำถามคือทำไมเราต้องมาสนใจเรื่องนี้ด้วย ทำไมแค่คนคนเดียวขยับ ถึงกับต้องเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าผลกระทบของมัน มันกว้างไกลกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ คำตอบส่วนหนึ่งมันซ่อนอยู่ในตัวเลขนี้แหละครับ มูลค่าตลาดของ Ethereum ตอนนี้เนี่ยมันสูงกว่า 350,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะตลาดมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย การเคลื่อนไหวของคนที่เรียกกันว่าวาฬ หรือผู้เล่นรายใหญ่มากๆ อย่าง Hayes แค่คนเดียว ก็มากพอที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือน ไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนอีกเป็นล้านๆคนได้เลย สุดท้ายแล้วไม่ว่าความจริงมันจะเป็นฝั่งไหนก็ตามนะครับ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย อย่างแรกคือมันทำให้เห็นว่าตลาดคริปโตเนี่ยอ่อนไหวต่อคนที่มีอิทธิพลมากๆ มาสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าอนาคตระยะสั้นของ Altcoin จะเป็นยังไงต่อไป และมันก็ยังสะท้อนความไม่แน่นอนในใจของนักลงทุนโดยรวมด้วย และที่สำคัญที่สุดมันคือข้อพิสูจน์ถึงพลังของเรื่องเล่า ว่ามันสามารถขับเคลื่อนอารมณ์และความเชื่อมั่นของตลาดได้ขนาดไหน แล้วเรื่องทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราได้คิดกันต่อนะครับว่า นักลงทุนรายใหญ่แค่คนเดียว จะสามารถกำหนดทิศทางของทั้งตลาดได้จริง ๆ เหรอ แม้มันจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ แต่ปรากฏการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่นักลงทุนทุกคนต้องคอยจับตาและเรียนรู้กันต่อไปในโลกของคริปโตที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับ